สวัสดีนานาชาวยามาฮ่า ชาว YouTube ช่องราชาอาสานอกนะครับ วันนี้ผมจะพามาสอนวิธีการ ถอดประกอบลูกวาล์ว ที แซด เอ็ม นะครับ แบบท่อนเดียวนะครับ สังเกตยังไงท่อนเดียวครับคือถ้าเดิมๆติดรถคือรหัสหนึ่ง ไอ หนึ่งครับ แล้วก็ฝาครับฝาเป็นแบบนี้ มีลูกศรชี้ขึ้นบนครับ ถ้าเป็นสองท่อนมันจะไม่มีครับ แล้วสังเกตง่ายๆครับ คือวาล์วมันจะไม่หมุนรอบทิศทางหมุน หมุนรอบ ทิศทางตัวเองไม่ได้ครับ คือหมุนอ้อมตัวเองไม่ได้ แต่ถ้าท่อนสองท่อนมันจะหมุนหมุนหมุนอ้อมได้ครับ เริ่มกันเลยนะครับ คือถอดฝาครอบวาล์วออกก่อนครับ ถอดฝาครอบวาล์วทั้งสองฝั่งเลยครับ นี่ครับท่อนเดียวครับ มันจะเป็นฝาครอบวาล์วแบบนี้ครับ ถ้า แบบนี้คือท่อนเดียวครับ นี่ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ ถอดออกมาแล้วครับ มันจะมีโอลิงอยู่นี่ตัวหนึ่งครับ นี่ครับ หน้าตามันจะแบบประมาณนี้ แล้วก็ถอดฝั่งนี้ออกเลยครับ ของผมจะถอดง่ายนะครับ เพราะว่าผมรื้อดูแล้วครับ รื้อเช็คดูแล้วครับ นี่ครับถอดแล้วครับ แล้วก็ถอดโมเล่วาล์วออกครับนี่ครับโมเล่วาล์วดำๆนะครับถอดออก ผมมันจะถอดง่ายครับ เพราะว่าผมถอด ถอดเช็คถอดรื้อถอดล้างนะครับ ที แซด เอ็ม มาถอดล้างบ่อยๆครับ เพราะมันชอบขาดครับ ความร้อนสะสมเขม่าสะสม ถอดล้างบ่อยๆครับ ที แซด เอ็ม ครับ อ่า ได้แบบนี้แล้ว สำหรับบาร์ท่อนเดียวครับ ได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ นี่ครับ ให้สังเกตดูที่ ดูดู mark ครับ เนี่ยมันจะมีจุดข้างบนครับ ชี้ขึ้นบน ข้างล่างมันจะไม่มีจุดใช่ไหมครับ ข้างบนมันจะมีจุดครับ ชี้ขึ้นบน ใส่ตำแหน่ง ใส่ตำแหน่ง โมเล่วาล์วให้ถูกครับ นี่ครับชี้ขึ้นบนครับ นี่ครับชี้ขึ้นบน ปึ๊บแล้วก็ใส่ใส่มูเรวาเข้าไปครับ สำหรับท่อนเดียวนะครับ ใส่เข้าไปครับ ห้ามตอกนะครับผมบอกเลยห้ามตอกห้ามงัดห้ามอะไรนะครับ ได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ ดูครับเนี่ยเนี่ยหลักข้างบนใช่ไหมครับ แล้วก็ดูรูตรงนี้ครับ ดูรูตรงนี้ครับเนี่ย ดูรูตรงนี้ครับ ฝั่ง ไอ ดี ครับฝั่ง ไอ ดี ขึ้นครับหมุน มูเรวามาปึ๊บ ปึ๊บ ให้มันเยื้องนิดนึงครับ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นครับ ดึงขึ้นแล้วก็หมุนหาครับ นี่ครับออกมาแล้วครับนี่คือตำแหน่งของมันออกครับ ครับท่อนเดียวครับ อ่าครับผมนี่ครับ ของพี่ๆมันจะออกยากครับเพราะมันจะติดตรงนี้ แต่ห้ามตอกนะครับให้ดึงค่อยๆดึงออกมาเอาน้ำมันชโลมเอาเบนซินชโลม ให้มันดึงออกมาอันนี้ผมผมผมเป็นวาล์วใหม่ครับ เวลาประกอบก็ล้างเสร็จแล้วก็ประกอบแบบนี้ครับประกอบให้มันเป็นแบบนี้ แล้วก็แบบเดิมครับรูนี้ รู ไอ ดี ฝั่ง ไอ ดี ครับ แล้วก็อันนี้ครับ แล้วก็ใส่ใส่อันนี้ให้มันถูกนะครับ ใส่มูเรวาล์วให้มันถูกครับ ใส่มูเรวาล์วให้มันถูกครับ นี่ครับจุดครับจุดข้างบนครับ จุดข้างบนตรงนี้ครับ นี่ครับเนี่ยครับตรงจุดตรงนี้ครับเนี่ย จุดจุดนี้ครับ ตรงจุดครับ นี่ครับ จุดมันจะตรงกัน ใส่ปึ๊บ ใส่แบบนี้ก็ได้ครับ ประกอบเข้าไป แล้วก็เอาเสื้อมา นี่ครับท่านรูทางนี้ ไอ ดี หยอดเข้าไปเลยครับ นี่ครับหยอดเข้าไปตรงนี้เยื้องๆนิดนึงครับเนี่ยเยื้องจะเยื้องรูนิดนึงครับ นี่ครับ ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนครับเนี่ยเข้าไปแล้วครับเนี่ยวาล์วเข้าไปแล้วครับ พอพอวาล์วเข้าไปแล้วดันครับนี่ครับ เข้าแล้วครับ แล้วก็ อันนี้ออก มูเรวาล์วออกครับ ปึ๊บแล้วก็ดันดันบุดเข้าไปครับ ดันซีล ใส่ซีลใหม่อะไรก็ว่ากันไปครับพวกพี่ๆครับใส่ซีลใหม่ อันนี้ผม ซีลเก่าครับ เทสให้ดูก่อน แล้วก็ใส่อันนี้ปกติเลยครับ อันนี้ปกติปกติมันจะมีสปริงตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็มีลูกปืนอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ลูกปืนสปริงลูกปืน ครับพอใส่ตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้ นี่ครับลูกศรชี้ขึ้นบนครับ ปั๊บนี่ครับ ลูกศรชี้ขึ้นบนครับ ใส่ปั๊บแล้วมันจะหมุนรอบทิศทางไม่ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับตำแหน่งใส่โมเล่วาล์วที่ถูกต้องครับนี่ครับดูจุด จุดจุดนี้ครับ จุดนี้มันจะอยู่บนครับอยู่บนเสื้อครับเนี่ยครับตรงกับจุดนี้ครับเนี่ยโมเล่วาล์วที่ถูกต้องครับ นี่ครับ นี่ครับทำไมผมบอกจุดโมเล่วาล์วที่ถูกต้องนี่ครับนี่ครับ อันนี้คือเปิดสุดครับ ปึ๊บนี่นี่คือเปิดสุดครับ นี่ครับเปิดสุดครับ อันนี้คือ ตำแหน่งปกติครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ครับมันจะปิดไว้นิดนึงครับให้เสียมันเล็กครับ ก็ จบแล้วนะครับ ขั้นตอนวิธีการทำถอดประกอบวาล์ว ที แซด เอ็ม ท่อนเดียวครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับผมมือใหม่ด้วยครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยครับขอบคุณครับ